สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่งานประกาศผลรับรางวัล FIABCI นะคะ ขอเชิญพบกับ Developer นะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมชนะพัฒน์เตชะตันติวงศ์นะครับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานแนวราบนะครับที่บริษัทเนอวาน่าดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนครับ
วันนี้ส่งโครงการประเภทอะไรเข้าประกวดคะ
โครงการที่ส่งเข้าประกวดวันนี้คือเนอวาน่าคอลเลกชันนะครับได้รางวัล Residential Low Rise Award ครับสำหรับจุดเด่นของโครงการเนอวาน่าคอลเลกชันแห่งนี้นะครับคือเป็นโครงการในระดับ Ultra Luxury ตั้งอยู่บนพื้นที่ 31 ไร่ มีทั้งหมด 47 ยูนิตนะครับ เป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องของ privacy security แล้วก็มี concierge service สำหรับลูกบ้านทุกราย ส่วนแนวคิดในการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับ เราออกแบบภายใต้แนวคิดของ The Art of an Indulgent Life นะครับ ซึ่งก็จะรังสรรค์ให้บ้านทุกหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแกลเลอรี่นะครับที่เก็บความสุขของทุกครอบครัวนะครับแล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเรา offer บริการที่เป็น customization หมายความว่าลูกบ้านทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันในบ้านนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของสมาชิกในบ้านเนี่ยให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับมากไปกว่านั้นนะครับโครงการ Nirvana Collection ยังอยู่ติดกับ Nirvana Porsche นะครับซึ่งเป็น Community Mall ขนาด 17 ไร่นะครับมีทั้งร้านอาหารชั้นนำนะครับแล้วก็ร้านบริการเพื่อความสะดวกให้กับลูกบ้านของ Nirvana Collection โดยเฉพาะครับก็เรียนเชิญเพื่อนๆที่เป็น Developer นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่ท่านจะสามารถโชว์ศักยภาพและก็จุดเด่นของโครงการท่านบนเวทีนานาชาติของ FIABCI นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ